เปิดกุชุด Jennie Blackpink หรือว่าน้องเกียวของเรานะ มีแค่1ตัวในประเทศไทย ราคาตัวนี้ 96,000 20,000 110,000 161,000 บาท 92,000 112,500 บาท จบคลิปนี้แล้วเราจะต้องกลับไปใช้หนี้แล้วนะเฮ้ยยังไม่หมดอ่ะ ซื้ออะไรเนี่ย ค่ะวันนี้เราก็เลิกงามยามนี้นะคะ ได้เปิดกุชุด Jennie Blackpink หรือว่าน้องเกียวของเรานะคะ แล้วก็ได้มาชุดนี้ Chanel Collection Spring Summer ล่าสุดเมื่อวานเปิดตัวไปที่พารากอนนะคะ แล้วก็ไปคว้าชุดนี้มาเลยเห็นเขาบอกว่ามีแค่1ตัวในเมืองไทยก่อนนะคะ เมื่อวานนี้เราก็เลยคิดว่า เฮ้ย เราเนี่ยก็ตามเจนนี่มาเยอะนะ ในแบบหลายๆลุคแล้วเราก็เลยมาดูกูเสื้อผ้านี่ฉันตามนางมาขนาดนี้เหรอ เยอะมากๆ เราก็เลยเอ้ย คิดว่าทำคลิปนี้ดีกว่า ลองดูว่าตั้งแต่เริ่มคอลเลกชันมา มีชิ้นไหนบ้างที่เจนนี่ใส่จนมาถึงคอปัจจุบันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง
ทำไมถึงเป็นเขาคะ
เพราะว่ารักเขามาก อยากเป็นเหมือนเขา เป็น FC ตัวยง
ชุดแรกได้ข่าวว่าเป็นของมูนชอย
อันแรกก็เป็นแบรนด์มูนชอยสีเทาเป็นเสื้อ crop กับกางเกงนะคะ อันนี้ก็จะหายากนิดนึงสิตาโชคดีกดทัน แล้วก็ราคาประมาณ 4-5 หมื่น
ได้ชุดนี้มาปุ๊บใส่ไปไหนเลย
ถ่ายรูป ใส่ไปกินข้าวไม่มีงานอะไรเลย ฉันจะใส่นี่แหละ
ชุดนี้ไม่สามารถเอามาโชว์ให้ได้เพราะอะไรนะคะ
ลูกค้าชอบไป เราก็แบบคิดว่าเราใส่มาจนแบบโอเคแล้วแหละ ลูกมีคนนะอยากใส่บ้าง เราก็เลยเอาเข้าร้าน
ราคาแพงขนาดนั้นนะให้เช่ามันเท่าไหร่
4,000 โดยประมาณ
ทำไมต่อมาเป็นชุดนี้คะ
อ๋อ อันนี้เห็นเขาใส่ใน MV How You Like That นะคะ ก็เลยอยากได้บ้าง ก็บอกเขาตั้งแต่แรกเลยว่าเราจะเอา เพราะว่านางอะใส่ก่อน ราคาตัวนี้ 96,000
เฉพาะเสื้อเหรอฮะ
เฉพาะดอกไม้เนี่ยมั้ง แล้วก็เสื้อก็ไปตัดเพิ่ม ได้มาก็ใส่เลยอะเหมือนจะใส่ไปกินข้าวตามสไตล์ก่อนนั่นแหละ แล้วก็ใส่ตีเทนนิสนะคะ ถ้าใครเห็น ต่อไปเป็น Dion Lean Australian Designer นะคะ ตัวนี้ก็คือได้มาด้วยการแย่งชิงเช่นเดียวกัน กดทันในเว็บไซต์นะคะ ก็กดมาได้สีเหลืองเหมือนเจนนี่เลยเป๊ะเลย จริงๆเขามีหลายสีขาวดำด้วย ราคาประมาณแยกชิ้นนะคะ แยกชิ้นรวมกันน่าจะประมาณ 2-3 หมื่น อันนี้เขาใส่ในรายการอิงกิกาโยนะคะ อันนี้เจนนี่ใส่ในรายการนั้นโชว์เต้น อันนี้เป็นสเวตเตอร์สีฟ้า อันนี้ส่วนตัวชอบของนางสีอื่น แต่ว่าพอเจนนี่ใส่สีฟ้าเราก็เลยใส่สีฟ้ามาด้วย อันนี้ราคาค่อนข้างสูงหน่อยประมาณ110,000 110,000 กว่า
ได้มีโอกาสใส่ยังคะสเวตเตอร์เมืองไทยร้อนมาก
ใส่แล้วค่ะ ชุดตีเทนนิสของเราคือตัวนี้เอง อยากให้ดูความหนา ใส่แล้วเหงื่อออกจากแร้เปียกตลอดเวลา อันนี้เจนนี่ใส่ในการ Good Morning America นะคะ เต้นเพลง Love Sick Girl เขาก็ใส่กับ Chain Belt อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็น Short Skirt
ทั้งชุดเลยคราวนี้ปกติจะเป็นแค่เสื้อ
ตัวนี้ love มาก อันนี้ขอเคลมว่าสิตาได้มาคนแรกในประเทศไทย นี่ตัวนี้สองตัวนี้ อันนี้เจนนี่ใส่ในคอนเสิร์ต The Show นะคะ เป็น YouTube ของ Blackpink ก็คือเขาจะใส่ของตัวนี้เลย แล้วก็มีเสื้อตัวในอีกเป็นเซตเดียวกันเลยเป็น total look นะคะ ราคานะคะ ตัวเสื้อก็ประมาณ 16,500 กระโปรงประมาณ 74,000 นะคะ ตัวต่อไปเป็นตัวที่เราเดาใจเจนนี่ว่าเจนนี่จะใส่หรือเปล่าเขาต้องมีแหละ แต่ว่าเราเดาผิดเขาซื้อสั้น เราซื้อยาวมานะคะ แต่ว่าก็ได้อยู่ก็คล้ายๆกันอยู่นะคะ อันนี้ก็ใส่ในคอนเสิร์ต The Show เหมือนกัน ตัวยาว 161,000 บาท เราไม่รู้จะใส่ไปไหนอะเราใส่ทะเลก็ใส่บิกินี่ข้างใน ตัวต่อไปเป็นตัวที่เคยเห็นแล้วแหละในเทปแรกที่เราใส่ไปกินโอมากาเสะกะเตที่แอร์ประมาณ 18 องศานะคะตัวนี้ราคาก็ 92,000 จริงๆอ่ะคือเซลล์อ่ะเขาแนะนำอีกตัวหนึ่งเป็นสีแดงกับเขียว เราก็คิดว่าเฮ้ยแดงกับเขียวช่วงนั้นมันผ่านคริสต์มาสมาแล้วไงมันเหมือนคริสต์มาสนะเราก็ไม่เอาหรอกอะไรเงี้ยปรากฏเจนนี่ก็คือใส่ตัวนั้นแหละแดงเขียว ต่อไปเป็นกระโปรงที่อันเนี้ยตามไม่ได้จริงๆ เพราะว่าสีผิวบางอย่างเราก็ตามไม่ได้เนาะ เราก็ดำกว่าเขาเยอะไง เราก็เลยเอานี้ เพราะว่าเราอะ undertone เราใส่สีนี้ขึ้นกว่า ของเจนนี่เขาใส่น้ำเงินแดง เราก็เลยเลือกเป็นสีครีมแดง ตัวนี้นะคะก็ราคา 112,500 บาท จบคลิปนี้แล้วเราจะต้องกลับไปใช้หนี้แล้วนะ โอ้ยยังไม่หมดอ่ะ
ยังไม่หมด
ซื้อเลยเนี่ย ต่อไปนะ
นี่ก็เป็น
คอลเลกชันล่าสุดเลย Spring Summer Chanel เพิ่งจะได้มานะคะ เพิ่งวางขายที่พารากอนเมื่อวานรวมถึงตัวนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ ในลุคเนี่ยเจนนี่ใส่เป็นตัวยาว แต่คิดว่าเขาน่าจะมีตัวสั้น คิดว่าน่าจะใส่ในเร็วๆนี้ ตัวนี้ก็ราคา 143,000 ตัวไฮไลท์วันนี้นะคะก็คือ ราคาสนน 118,000 บาทจำได้ขึ้นใจนะคะ เพราะว่าตอนซื้อเราคิดหนักมากว่าเราจะแค่อยากเหมือนหรือเราจะอยากเป็นครูโยคะหรือเราจะเป็นพิลาทิสอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเซลล์บอกว่ามีแค่1ตัวในประเทศไทย เราก็เลยอยากจะเป็นคนแรกในไทย เราก็เลยรีบซื้อมาถ่ายคลิปตอนนี้ก็คือลงปกบาซาเจนนี่ใส่ลงปกบาซาล่าสุดเลยต่างหูก็คือเหมือนกันเป็นลุคนี้ลุคเดียวกันเลยแล้วก็เข็มขัดใน total look เขาไม่ใช่เข็มขัดอันนี้จะเป็นเข็มขัดอีกอันนึงแต่ว่ายังไม่เข้าไทยเราเลยมีอันนี้เรามา adapt ได้
นอกจากเสื้อผ้าแล้วได้ข่าวว่าเครื่องประดับนี่ก็ตามเขาไม่ต่างกัน
ตามเขาทุกอย่างแหละ อันนี้ก็คิดว่าหมวกอันเนี้ยมันเป็นหมวกทรงคลาสสิกของ Chanel แหละ เราก็เลยคิดว่าสีดำอ่ะนางก็คงจะมีเหมือนกัน แต่ว่าพอเรามาดูลุคจริงๆแล้วคนละหนังกันก็เดาใจผิดไปนะคะ ของเราจะเป็นผ้าทวิตนี่เป็นผ้าทวิต ส่วนอันต่อไปจะเป็น หมวก อันนี้ ซึ่งเราลองแล้วแหละสีดำเราได้ลองแล้วและเราก็ลองสีขาวแล้ว แต่ว่าหน้าเราเนี่ยมันไม่ได้จริงๆอะสีดำนะคะ เราก็เลยต้องใช้สีขาว แต่ว่าเดี๋ยวมีขึ้นรูปให้ดูมีตอนลองด้วย เราจะรู้ว่าใส่สีขาวสวยกว่าเยอะมาก แต่เจนนี่เนี่ยเขาใส่สีดำลุคนี้ล่าสุด ที่เขาถ่ายลง IG กิฟ อันนี้ซื้อมานานมาก เห็นเขาใส่แต่ว่าเราก็อยากได้ใช่ไหมแต่เราพอเรามาติดแล้วมันก็ยังไม่ค่อยเข้ากับเรา เราพยายามแล้วกับช่างผมนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้จริงๆ ก็เลยยัง ลุคนี้ยังไม่เห็นยังไม่ได้ถ่ายเลย ต่อมาเป็นกระเป๋าสีแดงไม่เชิงซื้อตามหรอก
คลาสสิก
เพราะว่าอันนี้เราได้มานานแล้ว เราได้มาตั้งแต่ตอนเรียนจบแหละ สุดท้ายก็คือใช้ประมาณ3ครั้งนะคะตัวอันนี้ แต่ว่าเจนนี่ใช้สีขาว นี่ยังแค่เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะ ไม่ใช่ทั้งหมด
แล้วนอกจากความเป็นแฟนคลับแล้วทำไมถึงเริ่มเป็นว่าสไตล์ของตัวเอง
เพราะว่าเรารู้สึกว่าเจนนี่เป็นคนที่แบบหน้าตามีความ fierce ดูเขาเลือกคนได้เข้าเป็น muse กับชาแนลได้เข้ากับเขา ถามคือชอบชาแนลอยู่แล้วหรือเปล่า โอ้โห ฉันก็ทวนให้เลยเนาะ ชอบอยู่แล้ว แต่ว่าก่อนหน้านี้เราไม่ได้ซื้อเสื้อผ้าเขาเยอะ เพราะว่าเป็นดีไซเนอร์เขาแล้วก็ฟิลเรารู้สึกว่ามันมีความแข็ง มีความแบบยูนิเซ็กใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงอะไรเงี้ย แต่พอเปลี่ยนมาเป็นเวอร์จินี่นะคะ เสื้อผ้าเขาก็ดูแบบละมุนขึ้นสีพาสเทลอะไรแบบตามสไตล์ที่เราชอบ มีความแบบน่ารักซนๆปนเปรี้ยวๆอะไรเงี้ย ซึ่งเราแบบถูกจริตด้วยเราก็เลยซื้อตามเลย
ก่อนหน้านี้ปกติมีแบรนด์อื่นๆในใจไหม
แต่ก่อนก็ชอบใส่มิวมิวเป็นสไตล์แบ๊วๆชอบแบบหวานๆ Dolce เป็นบางตัว
จำคอแรกที่ซื้อของชาแนลได้ไหม
ซื้อบอยชิ้นแรกแล้วก็ตามมาคลาสสิกคลาสสิกคลาสสิกหลายๆสี
ชอบอะไรของชาแนลมากที่สุดเวลา เขาออก
นะตอนนี้ชอบ ready to wear เขามากเพราะรู้สึกว่าใส่แล้วมันก็แบบเข้าใจว่าทำไมมันแพงด้วยผ้าด้วย cutting อะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่าง
ที่เขาแซวๆกันว่าสเวตเตอร์ใส่เนี่ยเอาจริงๆคันบ้างไหม
ไม่คันคันเราก็ต้องทนเราก็ต้องกลับไปดูราคาอ๋อโอเคไม่คันอย่างงี้
คอชาแนลไหนที่คิดว่าเราไม่น่าสามารถใส่กับเราได้บ้างวะ
มันไม่ได้ว่าเราใส่ได้ทั้งคอหรอก มันก็ได้แค่บางชิ้นที่เราจะเลือกซื้ออะค่ะ เวลาเข้าไปซื้อจะมีสไตลิสต์ชื่อพี่เควินนะคะ คอยช่วยอยู่แล้ว เขาก็เก่งก็จะได้ความรู้จากเขาส่วนหนึ่ง แล้วก็อะไรที่มันควรซื้อไม่ควรซื้อเขาก็จะแบบพูดตรงๆตรงไปตรงมา
ได้ใส่แล้วเนี่ยใส่ไปทำอะไร
ก็เพื่อนบอกว่าให้เล่นเซิร์ฟสเก็ตแต่ว่าลองก้มลองเงยลองก็ไม่น่าได้ จริงๆก็ป้องกันอยู่นะ มีทั้งขอบแขนเข่านี่ได้อยู่นะเนี่ยเซิร์ฟสเก็ตมีนะชาแนลอะ
แต่ปกติเราชอบกีฬาพวกอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่
เจนนี่เล่น
เราเล่นด้วย จริงๆ ส่วนตัวนะคะแบ็คพิงก็น่ารักทั้ง 4 คนเลยก็ชอบทั้ง 4 คนเลยนะ แต่เราก็ตามได้แค่บางคนอะไรเงี้ยเพราะว่าเรารู้สึกว่าเอ้ย บางแบรนด์เข้ากับเราบางแบรนด์ไม่เข้ากับเรานะคะ ก็ยังไงก็ลองฝากคลิปนี้ด้วยนะ ดูกันได้เลยติชมยังไงคอมเมนต์ได้เลย กดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดอะไรก็ได้นะคะ ฝากด้วยนะคะ SitaChu นะคะ
อ่ะเตรียมตัว ออก
วันนี้นะคะครูก็จะมาสอนท่าออกกำลังกายนะคะ ครูสอนโยคะแหละ